สวัสดีครับ วันนี้ว่างๆถ่ายเบอร์ K13 ให้ดูอีกรอบนะครับ K13 ในเห็นวิดีโอนี้4ตัวนี่คือใช่ K13 ทุกตัวนะครับ แต่เราจะถ่ายตัวเดียวให้ดูนะครับ เอาเคียงให้รอบด้านนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง ตัวตรงกลางเราใช้ไฟส่องจากด้านบนนะครับ ตัวเดียว ปลาอย่างที่บอกนะครับ ค่อนข้างเก๊กันนะครับ ลูกค้าได้ไปเครื่องขาดๆก็อย่าเพิ่งอารมณ์เสียนะฮะ ก็หมักทิ้งๆไว้ก่อนครับ ตัวไหนคึกๆสดๆสวยๆก็เอาขึ้นมาเลี้ยงก่อนฮะ ปลามันเก๊กันจริงๆครับ แต่ว่ากัดนี่เสด็จนะฮะ หางจัดๆเขี้ยวดีครับ วันนี้ว่างๆก็เลยถ่ายให้ดู เราจะเคียงรอบด้านให้มันคึกครับ เพราะปลามันเพิ่งใส่น้ำหมักได้สัก 2-3 วัน ยังไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ก็เลยเคียงรอบด้านให้ดูนะครับ ดูเนื้อตัวก็เริ่มสวยแล้วนะฮะ รอเครื่องเต็มอีกนิดก็น่าจะเลี้ยงได้ครับ โอเคครับ วันนี้ว่างๆเลยถ่ายให้ดูนะครับ เห็นปลาตัวมันสวย ขอบคุณมากครับ เบอร์ K13 จากกลุ่มอนุรักษ์และพัฒนาปลากัดเก่ง